น้ำหวาน ประกาศเลิกสามีนักร้องดัง กวาง AB Normal หลังแต่งงานได้เพียง 3 ปี เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้สองนักร้องดังอย่างน้ำหวาน และกวาง AB Normal ได้ควงกันเข้าพิธีแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางความยินดีของเพื่อนๆและคนในวงการบันเทิง และล่าสุดทำช็อกทั้งโซเชียลเมื่อน้ำหวานนั้นได้ประกาศเลิกสามีนักร้องดัง กวาง AB Normal หลังแต่งงานได้เพียง 3 ปี ท่ามกลางความเสียดายของชาวเน็ตอย่างมากมาย โดยน้ำหวานซาซ่านั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า หวานกับพี่กวางตัดสินใจที่จะลดระดับความสัมพันธ์ของเราลงเหลือแค่ความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนมาตลอดเวลาที่เราคบกัน ขอบคุณค่ะ ท่ามกลางคนบันเทิงที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างมากมาย ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ